แล้วใครจะเชื่อว่าอยู่ๆจะมีตัวละครระดับ secret นั้นโผล่ออกมา กับการตามหาตัวละครระดับ secret ตัวแรกใน ไอ ดี ของพี่ บวกกับการ rebirth ให้ถึงขั้น สิบ ที่จะได้ไอเทมสลับร่างที่เราต้องการ และกล่อง mythic ในอัปเดตใหม่ที่เราจะได้เสือแตงโมกับม้าลายแตงโม ที่ผลิตดังให้กับเราโคตรเยอะครับ และก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้กับพี่ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วกดไลค์ก็ขอให้ตัว secret ออกมาสองตัวรวดเลยนะน้องชาย ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ ซึ่งตอนนี้พี่ก็ได้เก็บตังค์ครับ เกือบไปจะ rebirth ขั้น สิบ ได้แล้ว เพราะว่า rebirth ขั้น สิบ ต้องใช้อ่า สองร้อยห้าสิบ บี นะทุกคน แต่ว่าตอนนี้คือพี่ บี สองร้อยสามสิบ ครับ แล้วถ้าพี่เก็บชุดนี้ไป น่าจะพอดีนะทุกคน พอดีหรือเปล่า อ้าว ตังค์ไม่ขึ้นครับ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว ทำไม spider ของพี่เป็นแบบนี้อ่ะ เฮ้ย ปกติ spider ของพี่มันไม่ใช่แบบนี้นะ แปลกๆแล้ว ปกติ spider คือมันจะเป็นตัวสีแดงนะทุกคน เฮ้ย ตัว mythic ครับทุกคน เก็บมาก่อนหนึ่งตัว ตัวนี้คือพี่ก็ยังไม่มีเลยนะทุกคน เจ้าม้าเปียโน แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน กับพี่สงสัยไอ้ตัวเนี้ย ทำไมมันไม่เป็นตัวสีแดงวะ หรือเขาเปลี่ยนใหม่หรือว่ายังไง คือมันเป็นตัว secret ครับ secret ในเอ่ออัปเดตก่อนนะ ที่ไม่ใช่อัปเดตที่แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้คือมันน่าจะมีอัปเดตใหม่มาครับ แต่ว่าพี่ไม่ได้เข้ามาเล่นครับ ตอนแรกพี่คิดว่าไอ้ลิงตัวนี้คือมัน bug ไว้ทุกคน แต่จริงๆคือมันไม่ได้ bug นะ ดูดิคือมันไม่มีข้อมูลบอกอะข้างบนพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเป็นอะไร แต่ว่าเดี๋ยวพี่ขออนุญาตย้ายไปฐานหลักของพี่ก่อนดีกว่าครับ เพราะว่ายังขาดอีกประมาณสิบกว่า บีนะทุกคน พี่ก็จะเลื่อนขั้นให้กลายเป็นไอ้นี่แล้วครับทุกคน reborn ขั้นสิบ ไม่ใช่ reborn ดิ rebirth ครับ เพราะว่า rebirth ขั้นสิบมันก็มีไอเทมที่พี่อยากได้อยู่นั่นเองครับ เราสามารถแบบเอาไปขโมยได้แบบชิวๆเลยนะ และตอนนี้คือพี่ก็มีทาราเล่ทาราล่าแล้วครับทุกคน นี่เลยระดับ diamond ครับ แล้วก็มีช้างครับที่ติดเอ่อกลายพันธุ์อุกกาบาตครับทุกคน แล้วก็วิ่งวับอะไรนี่ก็ไม่รู้ครับ ใช้นี่หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ โอเคไอตัวม้ามานี่อีกหนึ่งตัวครับ ซื้อเลย mythic อ่าแล้วเราก็ขโมยทาราเล่ทาราล่าอีกหนึ่งตัวครับ เอาไว้ฟาร์มตัง
Tralalelo tralala.
และระหว่างที่พี่รอฟาร์มตังนี่คือพี่ก็จะฟาร์มตัว secret ไปด้วยนะ เพราะว่า secret ของพี่ตอนนี้คือยังไม่มีเลย ไม่รวมกับเจ้าตัวนี้นะไอตัวนี้คือพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้มันยังเป็น secret อยู่หรือเปล่านะ แต่ว่ามันผลิตตังค์ให้เยอะมากๆนะ เพราะว่ามันมีติดอ่ากลายพันธุ์ในนี้ด้วยครับ ทาโก้ใช่ปะคือมาได้เอ่อประมาณ เก้าแสนต่อหนึ่งวินะทุกคน โคตรเยอะครับ ระหว่างนี้ขอรอหาตัว secret ไปด้วยเลยแล้วกันครับ ถ้าได้ secret มาสักหนึ่งตัวจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย หาตัว secret ครับ แต่ว่า mythic ออกมาสองตัวติดแบบนี้ครับ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นดวงดีนะทุกคน เอามาก่อนครับ mythic สองตัว เดี๋ยวนะทุกคนพี่เปลี่ยนแผนแล้ว ตัว mythic นี่คือเราเอาไว้ฐานอ่า ไอ ดี รองเราดีกว่าครับทุกคน เพราะว่าขี้เกียจย้ายครับ ขี้เกียจย้ายไปย้ายมา แต่ว่าตัวระดับ secret อะคือเราก็ต้องแบบ เอ เอฟ เค ลองนี้ไปเรื่อยๆนะเว้ยทุกคน แต่คือเราก็ต้องอยู่จอตลอดนะ เราไม่สามารถที่จะแบบห่างจอได้เลยครับ เพราะว่าถ้าเราห่างจอปุ๊บนี่คือจบเลย ถ้ามันออกมาเราก็ไม่รู้เรื่องครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อะไรอะ rainbow เลย เก็บมาก่อนตัวนี้ เหมือนพี่น่าจะไม่มีนะ แล้วระหว่างนี้เราก็เก็บตังค์ไปด้วยครับ ใกล้แล้วครับทุกคน อีกแค่ไม่กี่บาทครับ อีกประมาณ แปด บี ครับ เราก็จะสามารถ rebirth ได้แล้ว และก็ขอฝากร้านบิวปกรณ์ช็อปไว้ด้วยนะครับน้องชาย ครบจบเรื่อง Roblox บิวปกรณ์ช็อปเท่านั้น อ่ะเรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้พี่ก็ทำการ rebirth ได้เป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอเอา ไอ ดี ลองมาทำการย้ายก่อนดีกว่าครับทุกคน เอา ไอ ดี ลองมาย้ายเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขอขโมยตัวนี้ไปก่อนเลย เจ้าระดับ secret ตัวนี้ทุกคนเป็นตัวฟาร์มตังของเราที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้ที่พี่มีเรียบร้อยครับ ย้ายจนหมดแล้ว ส่วนตัวที่พี่เก็บเอาไว้ก็จะเป็นอ่าบอมบอมบินี่กุชชินี่ก็คือเอาไว้นี่แล้วกันนะทุกคน แล้วก็มีทาราเล่ทาราล่าครับทุกคนข้างบนอยู่อีกหนึ่งตัว เพราะว่าเราต้องใช้ในการ rebirth ครับ ขออนุญาตกด rebirth ก่อนเลยป้าบเรียบร้อยครับ โอ้โหขั้นสิบในที่สุดพี่ก็ได้ครับทุกคนกับไอเทมที่พี่ต้องการ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับ ตอนนี้คือเราต้องฟาร์มตังก่อน เดี๋ยวขอเอามาสักตัวก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็นเออตัวอะไรดีอ่าตัวช้างละกัน เอามาฟาร์มตังเอ้ย ตอนนี้เรามีสามชั้นแล้วครับ โอ้ ชั้นที่สามเป็นยังไงวะเดี๋ยวขอขึ้นไปดูก่อน อ่า นี่ไงชั้นที่สามครับ อุ้ย แต่ว่าคนจะมาขโมยตัวชั้นที่สามนี่บอกเลยว่ายากนะทุกคน เพราะว่ากว่ามันจะขึ้นมาได้นี่คือค่อนข้างจะลำบากเลย เข้าไปดูไอเทมกันซินี่คือไอเทมที่เราต้องการครับ นี่อันนี้เลย โอ้โห ห้าสิบ เอ็ม โอ้แม่งโคตรแพง <laughs> เดี๋ยวขอฟาร์มตังก่อนดีกว่าครับทุกคน น่าจะไม่นาน เราเอาตัว secret ตัวนี้กลับมาหนึ่งตัว น่าจะฟาร์มตังได้ง่ายกว่าครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน มันผลิตเงินได้แป๊บเดียวเห็นไหมโอ้โห ห้าสิบ เอ็ม นี่หนึ่งร้อยล้านแล้ว โคตรไวครับ มาซื้อมาก่อนเลย ฟาร์มตังก่อนครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลงสนามจริงนะ แต่ว่าตอนนี้คือใจจริงคือพี่อยากได้ secret สักตัวเว้ย แต่ว่าถ้าเราไปขโมยคนอื่นอะ secret คือมันไม่มีใครเอามาหรอกครับทุกคนเชื่อปะ เขาก็ต้องเก็บเอาไว้ในเซิร์ฟ วี ไอ พี ทั้งนั้นแหละ มันจะมีใครเอาออกมาเซิร์ฟธรรมดาครับ มันก็โดนขโมยหมดสิ
Girafa celeste.
อุ้ย จีราฟมาครับ ซื้อเลย
Girafa celeste.
มามามาซื้อเอามาครับ ทุกคน เดี๋ยวเอาไว้แบบไปลงสนามจริง และขั้นต่อไปทุกคนเป็นขั้นสิบ โอ้ ใช้เอ่อ โอดิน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 ดุนครับทุกคน โหหนึ่งที เก็บเงินโคตรนาน <laughs> คือเราต้องมีตัว secret สักประมาณตัวสองตัวทุกคนถึงเราจะไปขั้นสิบได้นะ เอาจริงๆคือมันสามารถซื้อนอกได้นะเว้ยทุกคน ถ้าเราแบบไม่ต้องมาหานะ <laughs> ซื้อนอกดีไหม ซื้อนอกแม่งตัวไม่กี่บาทเองทุกคน <laughs> ไม่เอา เราจะต้องพยายามของเราก่อนครับทุกคน เออ พยายามก่อน แต่ว่าพี่ก็รอมาหลายวันแล้วเหมือนกันนะ secret มันก็ยังไม่ออกมาหาพี่เลยครับ นี่นี่นี่ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูไอเทมใหม่ก่อนดีกว่าครับ เราต้องลองทดสอบใช้ก่อนก่อนที่เราจะเอาไปใช้จริง นี่เลย สองอันนี้ ซึ่งอันนี้ใช่ไหมทุกคนที่เขาบอกว่าดี นี่แหละครับทุกคน ไอสลับร่างได้ครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะอีเวนต์อะไรเกิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอซื้อกับดักหมี่ด้วยครับ ซื้อกับดักหมี่สักสามอันมาเป็น combo อ๋อ candy แล้วทุกคน Candy ครับ Candy Bomb อันนี้เขาว่าดีครับทุกคน Candy Bomb อะว่าแต่มาทำอะไรได้ เดี๋ยวขอลองใช้กับเอ่อไอดีไก่ของเราก่อนสิอ้าวไอดีไก่เราหาย เอาเวนแล้วทุกคนอยู่ๆหายเฉยเลยอุ้ยแต่ว่าถ้าตัว secret ออกมาพอดีแล้วมาติดกลายพันธุ์ candy ด้วยนี่คือจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ เฮ้ยทุกคนพี่ได้กล่อง mythic ครับ อุ้ยนี่แหละครับกล่อง mythic ซึ่งมันเป็นของในอัปเดตใหม่ครับเราสามารถใช้ Robux ซื้อได้เว้ยนี่เลยโอ้โหแต่ว่ามันเป็นกล่อง mythic วะทุกคนเป็นกล่องที่กลับที่สุดนะซึ่งมันมีโอกาสที่เราได้ตัวตามนี้เลยตัวที่พี่อยากได้นะนี่เลยพี่อยากได้ไทเกอร์แตงโมเว้ยซึ่งมันเป็นตัวกำแล้วทุกคนแต่ว่ามันเท่ครับคือพี่อยากได้เพราะว่ามันเท่ <laughs> แต่ว่าเราต้องรออีกสิบนาทีแล้วทุกคนถึงเราจะเปิดได้เดี๋ยวรอก่อนครับทุกคนสิบนาทีตอนนี้คือพี่ก็รอไปสักพักแล้วทุกคนตัวที่พี่ได้คือ Brainrotgod ไม่ออกเลยแล้วก็ได้แต่ตัวแบบระดับ mythic กำๆมาทุกคนไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่ครับแต่ว่า secret นี่คือไม่เห็นแม้แต่เงาครับพี่คิดว่าเราน่าจะต้องกด boost นะเว้ยเนี่ยถึงมันจะคุ้มค่าครับแต่ว่าเดี๋ยวเราลองไม่กด boost ก่อนดีกว่านะทุกคนว่ามันจะได้หรือเปล่าอาจจะต้องใช้เวลาโคตรนานครับตอนนี้ผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้วครับและนี่ก็น่าจะเป็นตัวใหม่ครับตัวระดับ mythic ครับทุกคน มันจะเป็นอ่านกพิราบนะทุกคน นี่ <laughs> โอ้แต่ผลิตเงินให้กับเราแม่โคตรน้อยเลยครับมันอยู่ในกล่องนี้เหมือนกันครับแต่ว่ามันระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นตัวที่กำที่สุดนั่นเองครับผลิตเงิน สามพันห้าร้อย ต่อหนึ่งวิครับโคตรถูกครับขออนุญาตขายนะเปลืองพื้นที่ครับ <laughs> เราเอามาเก็บสะสม index พออุ้ยโอ้โห mythic ออกติดต่อกันสองตัวครับดูดิโอ้ แต่ว่าไม่ใช่ตัว secret ที่เราต้องการเลย เหลืออีกสามวิครับกล่อง mythic ครับดูว่าเราจะได้ตัวอะไร โอเคมันไม่เปิดให้เราครับทุกคนเราต้องมาเปิดเอง open เลยขอแหละเสือเอ้ยโอเคยังครับมันต้องสุ่มอีกได้อะไรโอ้โหได้เสือครับสวย <laughs> ซึ่งผลิตเงินให้กับเราไม่เยอะนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่พี่อยากได้แก <laughs> ดูดิเฮ้ยมันสวยด้วยโคตรเท่เลยอะ โอ้โหเสือแตงโมมันชื่ออะไรอะครับทุกคนโอ้โหชื่อแม่งอ่านยากเลยครับ <laughs> ใครรู้บ้างครับสะกดให้พี่หน่อย แต่มันก็ยังมีกล่องอีกสองกล่องนะทุกคนนี่เลยอันนี้มันน่าจะเป็นกล่องระดับอะไรอะกล่อง mythic มาอีกแล้วครับทุกคนอุ้ยถือว่าโชคดีครับอันนี้คือเราไม่ได้ boost เซิร์ฟเลยนะ ซื้อมาก่อนเลย เรียบร้อยครับอุ้ยเดี๋ยวนะโดนอะไรอะทำไมกูล้มถ้าเราได้ม้าลายแตงโมมาเท่ากับคอลเลกชันนี้คือเราครบแล้วทุกคน ขาดม้าลายแตงโมหนึ่งตัวขอละกันกล่องนี้อุ้ยสิงโตทองอันนี้ยังไม่มีครับเอามาก่อนสิงโตยืนคู่กับเสือเลยครับผ่านไปแล้วครับทุกคนกับสิบนาทีมาลุ้นกันครับว่าได้อะไรขอให้ได้เป็นม้าลายละกันครับ ม้าลายม้าลายม้าลายเออเออโอ้โหได้นกอีก่อย นกพิราบกังๆนะทุกคนขายทิ้งไปเลยตัวนี้อ่อนครับ จากการที่พี่ได้เทียบดูด้วยทุกคนเจ้าเออเสือแตงโมอ่ะคือราคาแบบมันเท่ากับไอไอม้าเปียโนเลยนะทุกคน คือมันเป็นระดับ mythic ที่ให้เงินเยอะที่สุดครับ นี่ไงเห็นไหมแต่เจ้าห่านเครื่องบินนะทุกคนมันให้เงินแค่ห้าพันเองครับมันให้น้อยกว่านะแต่ว่าระดับที่มันจัดอยู่คือมันมากกว่าเสือแตงโมครับอันนี้พี่ก็งงอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าขอ secret สักตัวได้ไหมอะ secret ไม่ออกเลยอะอยากได้ secret สักตัวนึงอะ โอ้โหแล้วก็แบบระดับ Brainrotgod นี่คือแทบไม่มาเลยครับมาแค่ตัวเดียวครับที่พี่ได้ก็นี่เลยจีราฟ ไอตัวจีราฟตัวเดียว ฮะมาแล้วครับทุกคนโอ้โหเมื่อกี้นี่คือพี่ปิดกล้องไปแป๊บเดียว มาเลยเฮ้ยได้แล้วครับวู้ฮู้ secret secret ตัวแรกครับ โอ้โห โอ้แต่ว่าให้เงินน้อยวะทุกคนสองแสนเขาเรียกว่าอะไรวะทุกคนในตัวเนี้ยโหชื่อแม่งอย่างยาวเลยทุกคนลาวาคาซัตตูโน โอ้โหแบ็คชื่อเรียกยากเหลือเกินตัวนี้ได้มาแล้วครับทุกคน secret โอ้ในที่สุดก็ได้พี่คิดว่า อี พี นี้จะไม่ได้แล้วทุกคนใช้เวลาไปประมาณเกือบสามชั่วโมงนะ ที่พี่ได้มาโอ้ secret ตัวแรกของพี่ครับไม่รวมกับเจ้าแมงมุมนี่นะแต่ว่าแมงมุมเนี้ย ให้เงินดีกว่าครับแต่ว่าตัวนี้คือไม่ติดกลายพันธุ์อะไรเลยซึ่งเขาบอกว่าถ้าเราไอเอาวัวจักรวาลตัวเนี้ยทุกคนสามตัวมารวมกันใช่ไหม มันจะเรียกเทพเจ้ามังกรได้ครับอันนี้กูไม่รู้ไงว่าจริงหรือเปล่านะ <laughs> กูโดนเขาหลอกมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจครับ โอ้แต่ว่ามันเท่มากๆเลยได้ไปแล้วครับ secret ผมผลิตเงินให้กับเราสองแสนห้าเองนะทุกคน เฮ้ยไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะ ไอตัวนี้คือยังจะดีกว่าเลยแต่ว่าได้ secret มาก็ถือว่าใช้ได้ครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองดูครับกับ secret โอ้ยเรียกได้ว่าแบบเป็นโอ้ตัว secret ที่อ่อนที่สุดครับ <laughs> พี่ได้ secret ที่อ่อนที่สุด โอ้ my god เหลือจะเชื่อเลยโอ้แต่ว่ามันเก่งลงมากว่าเจ้า spider ครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ อีเวนต์มาครับ event candy โอ้โหทุกคน event candy คือมันมาช้าไปครับถ้าเมื่อกี้คือมันมาไวกว่านี้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเผื่อติด candy ไง โอ้โหนี่อาวุธอะไรครับนี่มีเคียวด้วยครับ เอาไว้ไว้ก่อนดีกว่านะเรายังไม่ไปเซิร์ฟปกตินะทุกคนเดี๋ยวขอแบบฟาร์ม secret อีกสักหน่อยดีกว่าครับเผื่อได้เพิ่มอีกหนึ่งตัว มาอันนี้ขออะไร mythic legendary ขอเป็นกองมา โอ้ยได้เสือครับโอ้แต่ว่าไม่ติดครับทุกคน โอ้จบเลย อ่าเอามาก่อนละกันครับ ก็ดีครับยังดีกว่าที่เราไม่มีขายอูรังอูตังเลยละกัน ไปตอนนี้พี่ก็มีกอง mythic อยู่สองกองครับพร้อมเปิดเลยขอเป็นม้าลายละกัน ขอนะตัวเดียวจะได้ครบคอลเลกชันครับม้าลายม้าลายเออสวยครับเรียบร้อยครับตอนนี้ ครบคอลเลกชันไปที่เรียบร้อยครับแต่ว่าเหลืออีกหนึ่งกล่องครับจะขอเปิดก่อน อ่ะอันนี้คือขอตัวอะไรก็ได้ครับไม่ต้องการแล้วเพราะว่าเรามีครบแล้วครับทุกคน ได้อะไรโอเคได้มาเป็นเสือครับเอ้ยแต่ว่าม้าลายคือมันผลิตเงินให้กับเราเท่าไหร่อ่ะโอ้ได้หกพันครับเสือแตงโมตึงกว่าครับน้องชาย